วันนี้เราจะมาโชว์ของสะสม Transformer Legend Class นะครับ เป็น Transformer รุ่นเล็กสุด นะฮะวางจำหน่ายในปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบ นะครับ ประมาณนี้มา ตัวนี้ตัวแรกที่วางจำหน่าย สองพันแปด นะฮะ จะมีเลเวลด้วย เลเวลสอง เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง ส่วนมาก เป็นตัวง่ายกับง่ายที่ง่ายมาก ตามนี้นะฮะเปลี่ยนเป็นรถได้ มี skill บันบี อันนี้ถึงนี้ จะเป็น Revenge of the Fallen นะฮะ มี อาร์ ซี ด้วย นี่เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ได้ อันนี้จะเป็นจาก สองพันเก้า จะเป็นออกมาจากเกม Hunt Hunt for the Decepticon นะก็มี repaint ออกมาอีกจากตัวแรก นะ ตัวเดียวกันละแต่เป็นสีใหม่สไตล์ Hasbro เหมือนเดิมเหมือนกันเลย เปลี่ยนแพ็กเกจเปลี่ยนสี แล้วก็ ออกมาถึง สองพันสิบ ตัวนี้สวยนะ Ravage แต่ดูบางตัวนะมันเยอะสุด โอเค สองพันสิบ มันจะออกมาเป็น Reveal the Shield เป็นตัวคลาสสิกออกมานะก็จะมี สติกเกอร์ตรงนี้มา ให้เอานิ้วถูถูถูตรงเนี้ยนะมันจะมีสัญลักษณ์ว่าเป็น Decepticon หรือว่า Autobot นะฮะ Megatron แล้วก็ทำออกมาใช้ได้เป็นคลาสสิก แล้วก็มีตัวเก่ามา repaint เหมือนกันอย่างเงี้ยมาจากรุ่นเก่าแหละ เป็นสีเป็น Gold Bumblebee นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ